สวัสดีนะครับ
วันนี้เร่งซาลาเปาอยู่นะครับท่านที่สั่งซาลาเปาไว้นะครับ สำหรับสั่งเข้ามาแล้วที่แบบต่างจังหวัดนะครับเชฟชาติแพ็คเรียบร้อยนะฮะ อันนี้เป็น เมนเป็นออเดอร์ ในจังหวัดนะครับ เร่งให้ทันนะครับเร่งให้ทัน อันนี้เป็นไส้ครีมนะครับ นอนกันหมดยังเนาะเชฟชาติมาดึกเลยนะครับวันนี้ ทานข้าวเย็นกันครับ เชฟชาติยังไม่ทานเลยนะครับวันนี้เร่งเข้าวันเลยนะฮะ
นี่เป็นการกลับแป้งนะครับ
เป็นการกลับแป้ง ไส้ครีมนะครับไส้ครีมหรือว่าไส้ไหลพวกนี้จะต้องมีการกลับแป้งนะครับ ต้องกลับแป้งนะครับ ถ้าใครสนใจนะสั่งไปลองทานนะครับ สั่งได้นะฮะสั่งเป็น pre-order ได้นะครับ ตอนนี้บ้านตรุษจีนนะครับที่ภาคปิดรับออเดอร์แล้วนะครับปิดรับออเดอร์แล้วนะฮะ ส่งที่หลัง ตรุษจีนนะฮะสั่งได้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ แบบแพ็คคู่นะฮะ จะส่งทีนึงช่วง วัน ครับ สั่งได้นะครับ แล้วก็มีคอร์สสอนซาลาเปาด้วยนะครับคอร์สสอนนี่เชฟชาติมี2คอร์สนะครับสนใจก็ ทักได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบซาลาเปาสูตรน้ำขายนะฮะแบบหน้าไม่แตกแล้วก็สูตรซาลาเปาหน้าแตกนะครับมี2คอร์สนะครับ รวมถึงตอนนี้มี คอร์สสอนหมูแดงฮ่องกงนะฮะ พร้อมน้ำราดแบบฮ่องกงน้ำจิ้มด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเมนูแถมให้ด้วยนะครับ แต่ก็ทักได้นะครับ เมื่อวานเชฟชาติไลฟ์สดบอกว่าปิดรับออเดอร์แล้วนะครับวันนี้มีสั่งเข้ามาอีกประมาณ 3-4 ออเดอร์นะฮะเชฟชาติก็เลยเปิดรับนะฮะแล้วก็ปิดแล้วจริงๆนะครับปิดแล้วนะฮะ รับอีกทีนึงหลังตรุษจีนนะครับ ส่งช่วง วาเลนไทน์เลยนะครับแล้วท่านใดจะนำไปไหว้เชงเม้งนะฮะออเดอร์เป็นแบบออเดอร์ไว้ล่วงหน้าได้นะครับ เป็นแบบ pre-order ได้เลยนะครับจะนำไปไหว้เชงเม้งนะฮะ สั่งล่วงหน้าได้นะครับ โปรโมชั่นแพ็คคู่นะฮะตอนนี้นะฮะเป็นโปรโมชั่นแพ็คคู่นะครับฟรีค่าจัดส่งนะฮะ ฟรีค่าจัดส่ง350 บาทนะฮะแพ็คคู่นะครับฟรีค่าจัดส่งเลยนะครับ สนใจทักได้นะฮะจะมีแอดมินเข้าไปตอบนะครับ FC ชาติทานข้าวยังครับ มาไลฟ์สดวันนี้ช่วงดึกนิดนึงนะฮะ ประมาณ3 ทุ่มเศษแล้ว3 ทุ่มเศษจะ4 ทุ่มแล้วครับ พอดีเชฟชาติเร่ง ซาลาเปาอยู่นะครับ ยังขาดอยู่อีกประมาณ เกือบ200 ลูกนะฮะ พรุ่งนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ อันนี้เป็นกับแป้งนะฮะอันนี้เป็นแบบกับแป้งนะครับ อันนี้กับแป้งนะฮะอันนี้เป็นไส้ครีมนะฮะไส้ครีมต้องมีการกับแป้งนะครับ ต้องตักแป้งจากด้านนอกเข้าไปด้านในนะฮะให้แป้งแน่นขึ้นนะฮะ เนียนขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นไส้ครีมเขาจะมีส่วนผสมของเนยนะครับจะทำให้ไส้ทะลักได้นะฮะถ้าเกิดแป้งไม่แน่นไม่เนียนนะครับ เข้ามาแล้วทักทายได้นะครับพูดคุยได้นะครับเข้ามาแล้วทักทายได้นะครับ ชาตินานๆทีจะไลฟ์สดทาง YouTube ทีนะฮะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดทาง YouTube นะครับส่วนมากจะเป็นทาง Facebook นะฮะ นี่เป็นการกลับแป้งนะครับ แป้งที่ชาติใช้อยู่ที่ประมาณ แป้งที่ชาติใช้อยู่ประมาณ35 กรัมนะฮะ แป้งจะลูกใหญ่นิดนึงนะครับ เปิดแป้งนะครับ เปิดแป้งนะฮะขอบบางกลางหนานะฮะเคย ทำให้ชมไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะไม่ต้องเปิดแผ่นใหญ่มากสำหรับไส้ครีมนะฮะ นี่ฮะให้ลูกแบบทรงกลมนะครับ สนใจลงคอร์สเรียนนะครับทักได้นะครับหรือว่าไปทักทาง เฟซบุ๊กได้นะฮะ ช่องเชฟชวนชิมเหมือนกันนะฮะ search หาได้เลยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีแอดมินรอรับ อยู่นะครับ ส่วน add ไลน์เชฟชาติจำไม่ได้นะตอน ต้องเปิดดูนึง add ไลน์ ชื่อยากมากเลยนะฮะ ก็ทักทางหน่อย Facebook ได้เลยนะครับ Facebook ได้เลยนะฮะช่องเชฟชวนชิมนะฮะ search เข้าไปช่องเชฟชวนชิมก็จะเจอเลยนะฮะ ทักเข้าไปได้เลยนะครับหรือว่าทางไลฟ์สดนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเชฟชาติจะมาตอบนะฮะ ช่องทางการลงเรียนคอร์สนะครับ มีคอร์สซาลาเปาสูตรหน้าไม่แตกแล้วก็หน้าแตกนะฮะ แล้วก็จะมีคอร์สหมูแดงฮ่องกงนะฮะพร้อมน้ำราด น้ำจิ้มนะครับ สูตรหมักหมูแดงสูตรย่างหมูแดงนะครับ ราคาหลักร้อยนะฮะ ราคาหลักร้อย คุณภาพหลักหมื่นนะฮะ นำไปประกอบอาชีพได้นะฮะ เป็นสูตรจริงๆที่ชาติทำสมัยอยู่โรงแรมอยู่ภัตตาคารนะฮะเป็นสูตรจริงๆเลยนะที่นำมาสอนกันนะฮะ สูตรนี้จะไม่เคยทำให้ชมนะครับไม่เคยลงคลิปให้ชมนะครับ รวมถึงสูตรซาลาเปาด้วยนะครับจะเป็นสูตรที่ทำขายเนี่ยจะไม่เคยลงให้ชมนะครับจะมีสอนเป็นคอร์สเท่านั้นนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ ละเอียดหมดเลยนะฮะทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ไม่ลบคลิปเลยนะฮะสามารถทำแบบยาวๆได้เลยนะครับฝึกฝนได้แบบยาวๆสอบถามพูดคุยได้ตลอดเลยนะฮะไม่มีลบคลิปนะครับ นี่ก็จะเป็นไส้ครีมนะครับไส้ครีม ไส้ครีมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรแบบพิเศษเลยนะครับ วิธีห่อนะครับ นี่ฮะ อันนี้แบบห่อแบบหน้าปิดนะฮะ ห่อแบบหน้าปิดนะครับ ถ้าถนัดจับจีบก็จับจีบได้นะครับก็จะห่อได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ มีกระดาษประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ ลงซึ้งเลยนะครับ
เป็นการห่อแบบหน้าปิดนะฮะ
นะฮะเก็บ อย่างนี้นะฮะ ทานข้าวเย็นกันยังเนาะโอ้ดึกแล้วเนาะไม่ใช่ข้าวเย็นแล้วตอนนี้น่าจะทานกันหมดแล้วนะครับเชฟชาติมาดึกนิดนึงนะครับวันนี้นานๆทีไลฟ์สดทาง YouTube นะครับ ปกติไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กนะฮะทางแฟนเพจนะครับ นี่นะ แต่ช้าไม่ได้นะครับทำซาลาเปาเพราะว่าตัวซาลาเปานะฮะมีส่วนผสมของยีสต์แล้วก็ผงฟูนะครับ ถ้าช้านี่นะฮะจะ ส่วนที่เหลือที่พักไว้เนี่ยจะ ห่อไม่ทันนะท่านผู้ชมนะต้องเร่งมือนะฮะโอเคไปเลยยาวๆไป อย่าลืมนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับถ้าใครสนใจที่จะ ลงคอร์สเรียนทำซาลาเปาเผื่อไปฝึกทำขายนะฮะทำขายที่ค่าสอนแบบยาวๆเลยนะครับ สอนจะทำได้เลยครับ ทำไม่ได้ก็ พูดคุยทักทายกันได้แบบยาวๆเลยนะฮะสอนจนเป็นนะฮะเป็นการสอนทางออนไลน์นะครับ ตอนนี้เชฟชาติไม่สะดวกสอนที่บ้านนะครับพอดีว่าเชฟชาติกำลังทำปรับปรุงร้านอยู่นะครับกำลังยุ่งมากเลยนะตอนนี้ ก็เลยไม่พร้อมที่จะสอนที่ร้านนะเหมือน หมูแดงกันนะฮะเชฟชาติเลยตัดสินใจเปิดสอนเป็นออนไลน์ไปนะครับ จะมี FC มาเรียนทำซาลาเปาทำหมูแดงฮ่องกงเยอะมากเลยก็เลยตัดสินใจเปิด เป็น คอร์สออนไลน์ไปนะครับ ถ้าเราที่บ้านคงใช้เวลาหลายวันนะครับท่านผู้ชมนะต้นสูตรวิธีหมักด้วยไม่ต้องมาย่างให้ชมด้วยแล้วก็น้ำราดน้ำจิ้มต่างๆนะครับ เลยตัดสินใจทำเป็นออนไลน์นะฮะ
สนใจทักได้นะครับ
เข้าไปที่เชฟชวนชิมทาง เฟซบุ๊กก็ได้นะฮะแฟนเพจนะครับ ทักตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวช่างภาพจะวาง add ไลน์ไว้ให้นะฮะ ทำไม่ยากนะครับฝึกฝนนิดนึงก็ทำได้นะครับไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับซาลาเปา ขนมจีบซาลาเปาหรือเมนูต่างของติ่มซำนะครับเป็นเมนู ที่แบบเป็น อาหารที่แบบ เฉพาะทางนะฮะต้องมีการฝึกฝนนิดนึงนะฮะ ฝึกฝนได้นะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ส่งให้นะครับลูกค้านะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นตรุษจีนนะฮะตรุษจีนนี่นะฮะ ใกล้ถึงวันแล้วนะครับเนาะวันนี้วันที่ 4แล้วนะครับเนาะชาติจะเร่งทำให้เสร็จภายในวันประมาณอย่างช้าเลยวันที่6นะฮะจะได้จะส่งส่วนต่างจังหวัดนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่ภาพทำเสร็จแล้วนะฮะชาติแพ็คเสร็จเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งให้นะครับ อาจจะเป็นวันมะรืนจะส่งให้เลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ออเดอร์ที่ แถวชลบุรีนะครับ จะเร่งให้นะครับ อีกประมาณ200 ลูกนะฮะพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะฮะ ติดตรงที่ว่าตอนนี้ไส้ไม่พอนะฮะ ไส้หมดนะฮะพรุ่งนี้ต้องตีไส้ใหม่นะฮะทำไส้ใหม่ ไส้หมูแดงนะฮะไส้หมูแดงแล้วก็เหลือไส้ หมูแดงแล้วก็หมูสับ พรุ่งนี้ต้อง ทำไส้ก่อน ก็ห่ออีกวันนึงนะฮะ หมูแดงนะครับหมูแดงทำซาลาเปากับหมูแดงฮ่องกงนี่คนละสูตรกันนะครับจากคนละสูตรกันนะครับ หมูแดงที่ทำซาลาเปารสชาติ จะไม่ได้แบบ ชัดเจนเหมือนซาลาเปาของ หมูแดงฮ่องกงนะครับเพราะว่าตัว หมูซาลาเปาของหมูแดงเนี่ยจะมีน้ำรสชาติอีกนะฮะ รสชาติก็เลยแบบ จากกลางๆนิดนึงนะครับ สูตรจากคนละสูตรกันนะครับ วิธีหมัก เหมือนกันแต่ว่าตัวรสชาติจะไม่เหมือนกันนะฮะการย่างจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวซาลา เปาหมูแดงฮ่องกงซาลาเปาหมูแดงเนี่ยย่างจะย่างไม่สุกมากนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการนึ่งนะฮะต้องย่างแบบฉ่ำๆไว้นะฮะ นี่นะฮะ พี่ชาติจะเร่งแล้วนะฮะทีนี้ ได้นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นตอนนี้เป็นไส้ครีมพี่ชาติจะเร่งไส้ครีมเลยนะฮะประมาณ ไส้ครีมประมาณเกือบ100 ลูกนะฮะจะเร่งให้เสร็จภายในคืนนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะ ลงเรียนคอร์สทำซาลาเปานะฮะก็ทักเข้ามาได้ ทั้งใต้คอมเมนต์ไลฟ์สดนี้เลยนะฮะเดี๋ยวท่านจะ เอา add ไลน์ให้หรือว่าไป เข้าไปทักทายที่ แฟนเพจก็ได้นะฮะเชฟชิมเหมือนกันนะครับสนใจก็ ทักเข้ามาได้รวมถึง หมูแดงหมูแดงนะฮะเป็นหมูแดงฮ่องกงนะฮะรวมถึงน้ำราดแบบฮ่องกงน้ำจิ้มแบบฮ่องกงนะฮะคอร์สเรียนเปิดแล้วนะครับเพิ่งเปิดต้นเดือนที่ผ่านมานะครับลงเรียนได้แบบยาวๆเลยนะครับสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ ก็ ราคาหลักร้อยนะฮะคุณภาพหลักหมื่นเลยนะฮะรับรองไปประกอบอาชีพได้นะฮะไปทำทานทำขายได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจท่านใดก็ ทักทายเข้ามานะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ชาติต้องฝากไว้ที่นะครับเดี๋ยวชาติจะ เร่งมือทำนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ